สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอช่องนัยโพธินะ ก็ถึงเวลาแล้วนะท่านที่จะมา สรุปนะทุกท่านถึงเวลาแล้วล่ะนะครับที่จะมาสรุป เงินนะครับโครงการเหลือเท่าไหร่นะครับ ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ สรุปไว้ก่อนครับพอพอดีว่าผมเนี่ยซื้อของมาประมาณสัก สามบินแล้วเนาะนะครับ ประมาณสามบินแล้วที่ยังไม่ได้สรุปนะท่าน เดี๋ยวอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ทราบไปพร้อมๆกันเนาะนะครับจะได้ ไม่เกิดข้อสงสัยภายหลังนะครับว่าเอ๊ะ เงินตรงนี้ไปไหนหายไปไหน ซื้ออะไรไปบ้างนะป้องกันลืม นะครับป้องกันผมนี่แหละลืมนะครับ ไปไปดูกันนะท่าน ตั้งแต่มี ไฟที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ใหม่นะท่านผมก็ได้เปิดแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้ว ไม่ต้องหาหาไฟส่องกบมาส่องแล้ว เฮ้อ มาแล้ว พายุอะไรนะ อย่าเพิ่งตกเด้อพายุนะดักกุ้งผมนี่ ได้งมเอาเด้ มามาดูกันนะท่าน ยอดเงินเหลือเท่าไหร่อันนี้เป็น รายชื่อผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาถึงต่อหน้านี้เป็นบ้านหลังแรกที่ มีการมีงบเนี่ยเยอะมากที่สุดนะท่านแล้วก็ รายชื่อของผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยทะลุมาหน้านี้เลยนะท่าน ทะลุมาหน้านี้เลย ปกติเนี่ย เต็มเฉพาะหน้านี้นะท่านบางทีก็ไม่เต็ม เดี๋ยววันนี้เลยมาถึงหน้านี้ นะครับ รวมยอดเงินทั้งหมดนะทุกท่าน เก้าหมื่นสองพัน นะฮะท่านเฉพาะเป็นเงินสดนะ ไม่ได้รวมอย่างอื่นนะทุกท่านไม่ได้รวมประตูหน้าต่าง ถ้ารวมประตูรวมหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะ เยอะเลยนะทุกท่าน นะครับน่าจะ มากมายมหาศาลนะ <coughs> ส่วนค่าใช้จ่ายนะท่าน ค่าใช้จ่ายก็มี ทั้งหมดสองหน้านะฮะ อันนี้หน้าที่หนึ่ง อันนี้หน้าที่สองนะฮะ เต็มทั้งสองหน้านะพี่น้องมีทั้งหมดสี่สิบเก้ารายการนะครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายนะ ทั้งหมดสี่สิบเก้ารายการเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เงิน เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่งบประมาณนะท่าน ดูตามๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย งบประมาณ เก้าหมื่นสองพัน นะทุกท่านนะงบเนี่ย เก้าหมื่นสองพัน นะครับ อ่างบ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะทุกท่าน อันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะทุกท่าน เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับอันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ เงินคงเหลือนะทุกท่าน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับอันนี้คือยอดเงินคงเหลือ นะครับ พายุมาเลยเฮ้ย อ่ะ ก็ บินล่าสุดก็ตามนี้นะท่านนะครับก็จะมีในส่วนของ เอ่อ ซื้อลูกกลิ้งเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ นี่ซื้อปูนนะสองกระสอบแล้วก็ลวดเชื่อม สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะแล้วก็ล่าสุดซื้อพัดลมห้าร้อยห้าสิบบาทนะท่าน <coughs> หมายเลขบินที่สี่สิบเจ็ดนะเริ่มตั้งแต่สี่สิบเจ็ดที่ไม่ได้อัปเดตนะ นี่เป็นบินใหม่นะที่อัปเดต หมายเลขสี่สิบเจ็ด เดี๋ยวไล่ดูสี่สิบเจ็ดก่อนทุกท่าน อ่ะอันนี้นะ <coughs> เริ่มจากตรงนี้นะที่เหลือผมอัปเดตตลอดแล้วนะทุกท่าน นี่ อันนี้บินล่าสุดที่จะอัปเดตนะครับก็คือสามบินนะ หนึ่งสองสามสามบินนะทุกท่าน ก็จะเป็น ซื้อลูกกลิ้งวันนั้นนะที่เอาไปทาสีนะทุกท่าน แปดสิบห้ากับห้าสิบห้ารวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับนี่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ตามนี้นะทุกท่านนี่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทตรงกัน นะครับต่อมานะครับ ซื้อลวดเชื่อมแล้วก็ปูนไปสองกระสอบสามร้อยเก้าสิบห้า นี่สามร้อย สามร้อยเก้าสิบห้าเหมือนตรงกันนะ เอ่อต่อมานะครับซื้อพัดลมนะครับ นี่ ต่อมาซื้อพัดลมห้าร้อยห้าสิบนะทุกท่านนี่ ห้าร้อยห้าสิบก็อันนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะ ลองบวกลบคูณหารดูนะทุกท่านว่าตรงกันกับที่ผมอันนี้ไหม นะครับตรงกันกับที่ผมเขียนหรือเปล่านะ เออ อ่ะก็สรุปนะเงินคงเหลือของเราเหลืออยู่ นะครับนี่นะหนึ่งหมื่นแปดพัน สองร้อยยี่สิบสี่บาทนะ เหลืออยู่หมื่นแปด สองร้อยยี่สิบสี่นะท่าน เออ เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ เด้อทุกท่าน เอา อัปเดตยอดเงินคงเหลือนะท่าน เอฟ ซี จะได้ ไม่สงสัยภายหลังนะฮะ อัปเดตตลอดเรื่อยๆนะท่านเพื่อความชัดเจนแล้วก็เพื่อความโปร่งใสนะครับ บิลอยู่ในนี้หมดนะ ผมเขียนหมายเลขบิลไว้อยู่นะท่าน เออ เขียนหมายเลขบิลไว้อยู่ บิลที่หนึ่ง เรียงลำดับไว้อยู่นะท่าน เออ จะไม่มีค่าใช้จ่ายตัวไหนนอกเหนือจากบิลนะ เพราะฉะนั้นจะ บิลหนามากเลยทุกท่านเบิ้ง พี่น้องเอ้ย บ้านหลังนี้นี่บิลเยอะมากเลย ดูเพียบเลย อ่า เอา ก็ตามนี้นะทุกท่านนะครับ ยอดเงินของเราตามนี้นะ งบประมาณบ้านหลังนี้ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เก้าหมื่นสองพัน นี่ อ่า เก้าหมื่นสองพัน นะทุกท่าน เก้าหมื่นสองพัน ค่าใช้จ่าย เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คงเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เอาประมาณนี้ทุกท่าน เออ รวมเบ็ดเสร็จนะ ถ้ามี รวมที่ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือบ้านยายไล ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ น่าจะ เกินแสนนะท่าน บ้านหลังนี้น่า ถ้าเป็นเงินสดนะ น่าจะเกินแสน ถ้าเป็น พวกประตูหน้าต่าง พวกสิ่งของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาอีก ก็น่าจะประมาณแสน เยอะอยู่นะท่านนะครับ มหาศาลอยู่นะครับ เป็นบ้านหลังแรกที่ มียอดเยอะที่สุดนะท่าน นะครับ อ่ะ ก็แจ้ง ข่าวนะครับ แต่เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ฟ้าฟ้าร้องแล้วท่าน น่าจะพายุนะครับ มา ตามที่เขาแจ้งเตือนมาเนาะ ตอนแรกผมก็นึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะท่าน เออ ที่ไหนได้ดูข่าวเมื่อกี้ เอ้า มันมีแจ้งเตือนทุกคนจะได้รับ เอส เอ็ม เอส เอ่อ ได้รับข้อความแจ้งเตือนเด้งมาในหน้าจอมือถือ โดยที่ไม่ได้ผ่านข้อความหรือไม่ได้ผ่าน อะไรเลย มันเด้งมาเฉยๆนะครับ สรุปก็คือตอนนี้เขาแจ้งเตือนให้มี การนะครับ ยกของขึ้นที่สูงนะท่าน สกลนครก็ เตรียมการกันหมดแล้วเนาะ ใน ในเมืองอะไรเนี่ยเขาหากระสอบทรายอะไรมาวางกั้นหน้าบ้านกันหมดแล้ว นะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ จะมีพายุนะครับ จะมีพายุอะไรนะ จำไม่ได้แล้วชื่อพายุมันชื่ออะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามันรุนแรงนะท่านนะครับ พายุมันรุนแรงนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ นะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะนะครับ ใช่ไหม เออ วันนี้คือวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ น่าจะคืนนี้แหละนะครับ ผมภาวนาอย่าให้มีฝนตกเลย เพราะอะไรผม เพราะผมต่อกุ้งเอาไว้อยู่ ผมกลัวดักกุ้งผมเนี่ยมันจะมุดน้ำนะท่าน เออ ภาวนาอย่า อย่า อย่าเพิ่งตกเด้อ ให้ตกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนสายๆนะ เออ อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาถามได้นะทุกท่าน ผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้ นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอก คอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะ เออ บางทีผมก็หลงหลงลืมๆนะครับ เอา เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมเข้านอนนะทุกท่าน รู้สึกฟ้าร้องบุ้มบั้มบุ้มบั้มแล้ว ฝากไว้ตอนนี้สวัสดีครับ